ที่วัดพระธรรมกายชิคาโกนะครับตั้งแต่ภาคเช้าพระอาจารย์สุมิตรสุหัจโชครับท่านประธานสงฆ์นำทุกท่านสวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตนสูตรครับแล้วก็ปฏิบัติธรรมร่วมกัน จากนั้นก็เป็นพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีครับโดยมีกัลยาณมิตรจริยาโสพลรัตน์กัลยาณมิตรจีรนันท์นะครับสโคบาเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นท่านประธานก็ได้น้อมนำผ้าป่าและปัจจัยไทยธรรมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ด้วยความปลื้มปีติใจ จากนั้นก็เป็น Food Offering ครับก็คือพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่หมู่สงฆ์นะครับโดยมีกัลยาณมิตรจริยาโสพลรัตน์กัลยาณมิตรเกียรนันท์สโคบาเป็นประธานนำกล่าวครับจากนั้นผู้แทนสาธุชนนะครับคือคณะท่านประธานน้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ด้วยความปลาบปลื้มปีติใจในโอกาสนี้ครับพระอาจารย์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถาพร้อมทั้งอนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านหลังจากนั้นทุกท่านนะครับก็ไปร่วมกันประเคนภัตตาหารวันข้าวนะครับถวายแด่หมู่สงฆ์ด้วยความปลื้มปีติใจในบุญทีเดียวที่วัดพระธรรมกายชิคาโกนะครับก็เห็นผู้มีบุญเดินทางไปสั่งสมบุญกันอย่างเนืองนิดทีเดียวแล้วก็ยังมีชาวท้องถิ่นนะครับไปร่วมกันเรียนรู้เรื่องราวของสันติภาพผ่านสมาธิครับ